อันยองๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Natlan นะจ๊ะอุ้ยในที่สุดแพท ประจำเมืองก็มาแล้วนะคะ ที่ประจำเมืองนะคะ สิ่งที่เรารอก็คืออาคอนนะ เราข้ามหลายตัวนะตัวที่ไม่จำเป็นก็ข้ามแต่เสียที่คือเปิดมาแล้วฉันว่าฉันให้คะแนนว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากทุกคนแบบว่าเป็นตัวที่ ดีน่าเปิดนี่คือจริงนะคะ แล้วก็เกือบไม่ผ่านอบิดแล้วเพราะว่าตัว Natlan น้อยเกินไปตีอีดอกเวยนั่นไม่แตกนะคะช่วยจริงนี่ ดีนะมีเสือดาวถ้าไม่มีเสือดาวฉันตีดอกมันไม่ผ่านแน่นอนอบิดรอบที่ผ่านมานะอ่ะไม่เป็นไร แม่บริกานะคะจะมา แก้ไขจุดนี้ให้เรานั่นเองนะคะ พอดีเลยอ่ะกินก่อนเพื่อเสริมสร้างสิริมงคลในชีวิตนะคะทำเนียงนี้เราทำมาตั้งแต่เกมเปิดเนาะ ซีเรียสนี่แหละ อันไหนนะอันนี้เหรอ 50,000 กว่าเพจนะทุกคนฉันเปิดไปประมาณ50-60นี่แหละจำไม่ได้ละแล้วก็ไม่มีการันตีนะก็มาดูว่าเราจะออกไหม เรื่องนี้ก็เปิดเล่นๆไปตอนตู้พี่นิวไม่ยอมออกสักที่40หรือ50 57นะ57ลุ้นทองแรกขอไม่หลุดได้ไหมคะสาธุได้หรือเปล่า เราเป้าหมายของเราก็คือ C0 แล้วก็ประจำตัวก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเหลือเราค่อยว่ากันนะคะว่าจะไปต่อกับอะไรนะ ไปเริ่มเลยวันนี้เพลิงอดีตการสี่ชาติ ต้องสีลุงสิคะ เปิดมาก็ ไปกันต่อที่72 77 77นี่ต้องออกแล้วหรือเปล่า ก็ยังหรอ <laughs> สักที เฮ้ยบริกา หนู77นะคะ บ้าหรือเปล่า87หรอ ช่วยจริง2ตัวได้ไหมล่ะถ้า87แล้วยัง78หลุด แล้วตัวแรกเลยเหรอเจ๊ อุ๊ยอาจจะเบิ้ลหรือเปล่า ฉันคาดหวังเยอะไปเหรอ เรื่องนี้แล้ว78หลุด จบแล้วทุกคนไม่มีอะไรต่อละน่าจะจบที่ R1 อ่ะฉันว่านะ จบ ไปเวลาแล้วทุกคนเทพไฟก็หลุดละอุ้ยเทพไฟหลุดได้ไงภูรินะเปิด3ตัวไม่เคยหลุดเลยนะ สถิติใหม่ เริ่มกันใหม่ ทองด้วยโอ้ยคาเจน่า หนึ่ง โอ้สอง เอ้ย <laughs> ซื้อคาเจน่า สาม โอ้โห โอ้โหคาเจน่า อ๋อมันเลดอัพดันตู้เหรอ สี่ปะ ก็ยังอยู่เหรอโอ้โห92รอบเลยเหรอ 5โอ้ my god 6โอ้โห6 ดูดิเลิศ 7 ดูดิ 8น่าจะมาละกระตุก
우리는 시 간의 강 속에 불빛이 남 긴 발자 취를 쫓 아
อีโบริกาอุ้ยดังชั่ว เรื่องนี้
신의 땅에 피와 눈물로 터전을 세웠다. 이제 길은 계 속 이어 지고
ทองแรกก็หลุด
여정은 새로운 생 을 맞이 하니
ทองสองก็ลึก บ้าหรือเปล่า
그 신 마비타, 내가 너의 시야에서 어둠을 몰아내겠다.
การให้อภัยก็คือต้อง C1 เท่านั้น C1 จะให้อภัยนะคะน้อง ช่วยจริงๆจบแล้วล่ะเธอโปรเจกต์ก็ไม่น่าจะไปมีอย่างอื่นนอกจาก หนึ่งตัวกับหนึ่งอาวุธเท่านั้นนะคะ อาวุธจะรอดไหมเนี่ยโอ้ตายแล้ว ลอยนะจ๊ะที่ไฟ หนึ่ง ตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ โอ้ไม่ทองเหรอดอก โอ้ไม่ทอง อ้าวมาอยู่นี้ได้ไง ไอเท่าไหร่ละ3เนาะ4โอ้ my god โอ้แต่ละก็ทำไม ตัวละครออกได้ดีได้ไง5โอ้ my god จะโดนลึกจังเลยวันนี้6นี่เสร็จนะ ว้าย เฮ้ย ดอก Blessing her หรือว่าเรามีการันตีวะไม่มีหรือเปล่าว่าไปเรื่อย Hey the sweetest sweetest อ่ะดีแล้วทุกคนถ้าที่เราไม่หลุดอาวุธด้วยนะ ไม่ไหว3ทองก็เกินทนแล้วพูดตรงๆนะ ดีไม่สีทองถ้าสีทองนี่คือไม่ไหวนะคะ จบจบจบวิหรือว่าจะได้อะไรอีกหรือเปล่าเรียบร้อยอุ้ยสีดาวอันนี้มันควรเด้งเป็น5ดาวนะ เย่เย่เย่ดาบก่อนเช อุ้ยเหลือว่ะ เหลือเท่าไหร่เนี่ย100 โลเลยนี่ ก็มาลุ้นว่ายายจะหลุดไหม อุ้ยเราได้1ทองดาไม่หลุดได้ไหมอะยาย ไม่หลุดได้ยังไงกันทุกคนอุ้ยมาแล้วไดโอนาโลน้ำแข็งเจน1 2 3เท่าไหร่ละ3เนาะ4ไม่ออกเร็วเลยเหรออ่ะ มันเหนื่อยนะ5 6 7มันขึ้น8ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย โอ้โห8มันโดนโอ้โห83ตู้ หลุดอีกก็คือ <laughs> โอ้ <laughs> โอ้โห ตัวละครเนี่ย3ตัว83รอบหลุด2รอบเนี่ย อาวุธก็โดนหนักนะอาวุธก็70 80 70โอ้เธอมันเล่นฉันแล้วอี Natlan ตรงเรื่องนี้ และอีนักนี่ มันคนละตัวเปล่าคะน้องโลอะไรอะ โลรักษาเนี่ยมันเป็นจีได้ยังไง หลุดหมดเลยอ่ะ โอ้ไม่ไหวนะน้อง เพชรเยอะมันก็เอากันเยอะนะแต่ฉันก็ได้อีกทองนะ อ่ะเปิด ใจมันจะเอามันก็ต้องเอานะทุกคนตอนนี้เราได้แล้วเหลือแค่ต้องเปิดให้ออกแค่นั้นแหละ 1 2อันนี้ก็80หรอ 3 4 5โอ้โห 6ว้าว 7โอ้โห 8 4รอบ โอ้เฮ้ย
나 연기주인의 시텔라리. 안개 너머로 미래의 길을 봤어. 악한 별들 은 널 해치지 않 을 거고 행운의 별들은 네 곁을 맴 돌 거야.
84 รอบอ่ะ โอ้โห น่ากลัวมาก
그리고 너에겐 강력한 동맹이 생기겠지.
จบ แม่ประจำตัวนะคะ ตัวแบบนี้หนูเพชรไม่เหลือแล้วนะคะพอจบอ่ะโอเคก็ถือว่าได้ตามนั้นนะคะ เจอกันใหม่เทพไฟจ้าเทพน้ำแข็งจ้า <laughs> ทุกที ไปแล้ว Natlan ไหมละเจ๊ นี่ จาก 50,000 เหลือ500ก็งงมาก โอ้โหแล้วเธอโดนจุกๆอ่ะ84รอบ เนี่ย84รอบใช่ไหมถ้ามันไม่หลุดเลยนะเราจะเหลือกินเหลือใช้อีก160นะเราไปใส่อาวุธได้นะน่ะนี่ อุ้ย บุญบาปรักษาทุกคนนี่คือผลลัพธ์ที่เราเป็นคนดีหรอ โดยการที่เราข้ามทุกตัวเพื่อมากดแพทนี้ นี่คือผล ตอบแทนที่เราได้อย่างนั้นหรอ ฮะน้อง เนี่ยนะทุกข์ของคนมีเพชรเยอะมันก็จะเป็นอย่างนี้หรอ แต่ก็ดีละเราก็เผื่อความผิดพลาดนะแต่บางทีมันก็พลาดเยอะเกินนี่ขนาดเผื่อดีนะอาวุธไม่หลุดนะถ้าอาวุธหลุดนี่โดนอีกนะ นี่ บุญบาปเอารักษาอาวุธทองเดียว โอ้ถ้าอาวุธสองทองนี่ถ้าว่า น่าจะไม่ได้เกิดละยาย <laughs> น่าจะไม่ได้เกิดนะดูทรงละ ไม่เป็นไรนะคะ ฉันว่าอ่ะดูจากแพทนี้แล้วฉันว่า เก็บเพชรเปิดอีกทีก็เทพไฟนะทุกคน มันจะมีอะไรมันมีสปอยมามันจะมีอะไรอ่ะไอ อาจารย์ชายอีกหนึ่งคนหรอ
신 은 늘 하늘 위에 있으니까
อาจารย์ชายก็รอดูละกันว่า
종종 내려와 서 걷기 도 해야 돼.
mechanic กับ skill จะดีไหม ถ้าไม่ดีก็ไม่เปิดนะคะ ถึงโมเดลมันจะแบบว่า เอามาขายชายแท้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ชีวิตเรามันอาคอนน่ะ จริงๆทุกวันนี้ก็ใช้แค่อาคอน ตัวอื่นเราไม่ได้ใช้หรอก มัน feel แบบว่า Legendary อะไร Ancient เนี่ย คุกกี้รส Ancient คุกกี้ super epic คุกกี้ epic คุกกี้ rare อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ชายจะอยู่ในหมวดไหน หมวด epic หรือเปล่า แต่ในเมื่อเรามี Ancient เราก็ใช้ตัว Ancient ดีกว่านะคะ เราไปใช้ตัว epic ทำไม <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะ ฉันก็เหลือรอดูก่อน เรียบร้อยนะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่แพท น้ำแข็งเลยนะคะ เพราะว่า อุ๊ยอาจจะมีนะ ฉันว่าฉันอ่ะหลังจบโปรเจกต์ไฟอ่ะ ฉันว่าจะมีโปรเจกต์เปิดอาวุธประจำตัวเทพอยู่นะ จะมีของฟูรินะกับนาฮิดะที่ฉันอยากจะเปิดให้นะ อ่ะเดี๋ยวเราดูแล้วกันว่า2ตู้นี้มัน rerun มาช่วงไหนแล้วก็เพชรเรามีหรือเปล่า
탐 험 과 도전이 라. 모 험가의 삶은
นะ แล้วก็
정말 내 취 향이야.
ตู้ตอนนั้นมันน่าข้ามไหมนะ ถ้านี่ก็อาจจะมาเปิดนะ เฉพาะพวกตัว rerun เปิดดวงดีนะ เปิดตอนตู้มาใหม่นี้คือหลุดยับยับ ก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีกับเทพไฟนะคะ เพื่อ Natlan ทุกคนทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม เพื่อ Natlan เลยนะ เดี๋ยวในเรื่องก็เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะโอเคก็วันนี้บ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีนะคะฉันโดนไปแล้วนะ5ทองหลุด2นะคะ วันนี้ <laughs> เราช่วยจริง นาง
타올라라.
นี่แหละเซอร์เมียไฟเอ้ย เซอร์เมียแสง ไปละบ๊ายบายช่วงนี้นะจ๊ะ